กับข้าวแกงถุงยังมีอยู่ถูกถุงละสิบห้าบาทนี่นะจ๊ะ
ฮะ มีจริง ๆ เหรอคะ?
มี อยู่ที่นครปฐมนี่ครับไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะนี่ครับ
ถุงเล็กหรือเปล่า?
ร้านตรงนี้ชื่อว่าร้านลุงชัยครับ
โอ้โฮ
อยู่ที่ซอยข้างธนาคารกสิกรไทยหมู่บ้านศรีสามพรานริมถนนเพชรเกษมอำเภอสามพรานนครปฐมนี่เองครับ ลุงชัยครับนี่เจ้าของร้านลุงชัยชื่อจริงว่าพี่ชัยโสภารัตน์อายุหกสิบสามปีแล้วนะนี่ครับเปิดให้ดูเลยเมื่อก่อนตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับขายมาประมาณสักสิบแปดเอ่อเกือบยี่สิบปีแล้วครับ
อืม
เมื่อก่อนขายถุงละประมาณสักสิบบาทแต่ตอนนี้วัตถุดิบมันแพงหน่อยก็เลยคัดขึ้นมาเป็นสิบห้าบาท แต่ปลานิลที่เห็นทอดอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะขยับขึ้นมาหน่อยดูสิครับนะพะโล้นะแกงเขียวหวานไก่เหรอมีประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเมนู
อุ๊ยแกงหน่อไม้ของโปรดเลยอันนี้
ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับแกงแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยเปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงโน่นสามทุ่มครับเว้นวันหยุด วันอาทิตย์หนึ่งวันเท่านั้นเองลูกค้าเข้าเข้าออกออกเห็นไหมครับลุงชัยจับให้ดูเลยนี่ครับข้าวเปล่าเหลือถุงเท่าไหร่
เท่าไรคะ?
ห้าบาท
โอ้โฮ
แล้วไข่สองฟองเหลือสิบห้าบาทนี่นะคิดดูก็แล้วกันครับแต่ละถุงแต่ละถุงนี่นะครับสิบห้าบาทหมดเลยแต่ถ้าสมมติว่าเอาแบบจัมโบ้น้อยเพิ่มนะครับก็คือว่าสามสิบบาทครับอย่างเช่นพี่เขาไปเนี่ยครับอย่างปลาทูนี่ครับก็ว่าไปนี่นะตามราคาที่เห็นป้ายนี่แหละครับแต่บางคนนะครับเบี้ยน้อยหอยน้อยมีเงินไปน้อยอย่างนี้ครับนี่ข้าราชการเห็นไหมครับใส่เครื่องแบบตำรวจตำรวจนะครับข้าราชการคนเฒ่าคนแก่ลูกเล็กเด็กแดงมีเงินน้อยไปหมดครับ
อืม
แล้วก็บางคนบอกว่าพกตังไปหนึ่งร้อยอย่างพี่คนนี้นะครับเนี่ยล้วงเลยครับพกตังไปหนึ่งร้อยเอาลุงลุงชัยที่บ้านดิฉันนะครับมีคนเยอะด้วยแล้วก็มีหมามีแมวด้วยจากกินคนแล้วก็กินเผื่อแมวด้วยให้แมวกินด้วยนี่นะจ่ายตังไปเท่าไหร่ครับเนี่ยยกให้เนาะสองถุงครับถุงละสามสิบบาท
ได้หลายอย่างเลยอะ อืม ถุงละ สิบห้า
จ่ายไปหนึ่งร้อยทอนอีกยี่สิบบาทคิดดูก็แล้วกันคุณบอกว่ากินได้สองวันครับเออกินได้สองมื้อขอประทานโทษเนี่ยนะกินได้สอ้
อ๋อ โอ
งมื้อครับคิดดูก็แล้วกันนะ <laughs> ไม่ถึงร้อยครับ
ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นถามว่าลุงชัยนี่อยู่ได้อย่างไรลุงชัยบอกว่าผมเข้าใจครับเศรษฐกิจอย่างนี้นะมันต้องอาศัยการแบ่งปันครับแบ่งๆกันไป ผมนี่ก็อยู่ได้คนกินก็อยู่ได้คนรายได้น้อยก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นมันมีความสุขผมขายเพียงสิบห้าบาทนี่นะเห็นไหม
โอ้โฮ
โอ้โหต้องยกย่องมากเลยนะครับลุงชัยนี่นะ
อยากผูกปิ่นโตเลยอย่างงี้ค่ะ
เอ อใช่ใช่
เพราะว่ามันถูกกว่าทำเอง
เออใช่ครับ
เวลาไปซื้อของสด ร้อยสองร้อย
เออครับ
ยังไม่ได้หมูสักอะไรต่ออะไรสามชั้นก็
นะเออนั่นแหละ
ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ
เออ
แล้วนะคะ
ครับ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง